เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้เป็นยังไง ไปดูกันเลย
ส่งสายตาช่วยเขาได้ให้กำลังใจเขาได้นะครับเวลาเขาขี่สร้างความมั่นใจให้กับน้องๆเขาได้
แกล้งว่ะ มันขอบผม อยากให้เธอลองรักรัก อุ้ยหมาตัวนี้มันหน่วยก้านดีเว้ย
โอ้ไม่ใช่ม้า
อ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมล่ะ action อ้าว เหลือผมคนเดียวซะแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ให้น้องแฟรงค์ได้ไปทำภารกิจแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อีกหนึ่งส่วนนะครับ กิจกรรมดีๆนะฮะที่เปิดให้กับบุคคลภายนอกเข้ามาทำนะฮะที่กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์นะครับ เป็นกิจกรรมดีๆมากๆสำหรับน้องๆเด็กพิเศษนะหรือว่าน้องที่บกพร่องทางด้านการพัฒนานะครับ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้เป็นยังไง ไปดูกันเลย ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับครูครับ
ทำกิจกรรมอาชาบำบัดเพื่อช่วยเหลือน้องๆที่มีความต้องการพิเศษครับ
อ่า อ่าได้ขี่ม้า นี่มาขี่ม้าบ่อยไหมครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะเริ่มขึ้นม้าตรงนี้ใช่ไหมฮะ
จะให้เด็กขึ้นมาตรงนี้เพราะว่าน้องๆหลายหลายหลายคนก็จะมีปัญหาทางด้านร่างกายต้องช่วยเขาเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถขึ้นมาได้ปลอดภัยแล้วก็ครูคนช่วยผู้ช่วยเนี่ยสามารถที่จะประคองได้ด้วย
อืม ครับ <laughs> อ่าอย่างที่เห็นแล้วก็คือมีอ่าคนที่เป็น safeguard อยู่รอบๆอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่น้องๆพลทหารนะครับที่มาช่วยช่วยเหลือเป็นครูมาช่วยในการช่วยเป็น
อืมครับ
side walker มาช่วยจูงม้าอ้าวค่อยๆจ้ะระวังอ่ะลองยกขามองมองมอง
ค่อยๆขึ้นนะ
มองมองพื้นอ่าดี
เออ
อ่าดีอ่าดีอ่าโอเค
เออน้องเขาส่งความรักให้ทุกคนด้วยนะ
ชอบขี่ม้าไหม
ชอบ
ชอบเพราะอะไร
สนุก
สนุกร่างกายแข็งแรงขึ้นไหม
แข็งแรง
เออ ดันตัวเองขึ้นไปหนึ่งสองสามค่อยๆนะใช้กำลังตัวเองให้มากที่สุดขาอ่าไป
นี
ไปดีมากตบคอยพี่ม้าก่อน เห็นไหมพี่ม้าใจดีปะ
ใจดี
เออมา high five สองมือหนึ่งสองสาม เยี่ยม safety ของน้องปลอดภัยที่สุดนะครับอ้าวน้องอยาก high five ด้วย อ่าคนนี้ อ่าไปพร้อมแล้วนับ
หนึ่งสองสาม
บอกพี่ม้าว่า
เดิน
ไป อ่า safety ครับพี่ทหารมองน้องบ่อยๆหน้าอ่า อันนี้จะพยายามให้เขาช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดนะครับเราลดการช่วยเหลือมากกว่านะครับพยายามให้เขาใช้ใช้กำลังของตัวเองให้ร่างกายเขาเนี่ยสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ บอกพี่มาว่า เดิน
ก็ตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนพลทหารนะครับที่รับหน้าที่ดูแลรับผิดชอบนะฮะในส่วนของกิจกรรมนี้ด้วยแนะนำตัวหน่อยครับ
กับผมพลทหารธีรพงษ์เจริญครับสังกัดกองร้อยทหารม้ารักษาพระองค์ที่หนึ่งกองพันทหารม้าที่ยี่สิบเก้ารักษาพระองค์ครับ
เป๊ะจัดผัดไหนครับเนี่ย
ผัดหกห้าหนึ่งครับ
เขาบอกผัดไทยนี่หาเลยนะฮะอย่างกิจกรรมอันนี้ครับที่เราได้มาดูแลน้องๆเด็กพิเศษเนี่ยครับเป็นกิจกรรมที่ทำบ่อยไหมฮะ
บ่อยครับทุกวันครับประจำ
อืม
ช่วยน้องช่วยเหลือน้องครับ
รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกปลื้มใจครับที่ได้มาอยู่ใน กองพันทหารม้าที่ยี่สิบเก้าครับ แบบ
อืม
ไม่เคยแบบมารู้สึกอย่างนี้ครับไม่เคยช่วยเหลือสังคม
เพราะว่าผมเองอ่ะก็จะบอกว่าจริงๆมันหาโอกาสได้ยากนะที่ถ้าไม่ได้ไปตามมูลนิธิต่างๆเนี่ยก็จะไม่ไม่ค่อยได้ร่วมกิจกรรมแบบนี้เหมือนกันนี่ก็เป็นครั้งแรกใช่ไหมเออ
ใช่ครับครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันครับ
เห็นพัฒนาการของน้องๆแล้วเป็นไงบ้างอะ
ก็รู้สึกดีมากเลยครับบางคนร่างกายไม่แข็งแรงอย่างนี้ครับพอมาขี่ม้าทุกวันเริ่มมีพัฒนาการดีขึ้น
อืม
สติปัญญาไม่ว่าการพูดสื่อสารกับเราแบบอย่างนี้แหละครับประมาณนี้ครับใช่
เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พัฒนาการของน้องดีขึ้น
ใช่ครับ
อ่าก็คือเปิดให้คนภายนอกทั่วไปเข้ามาได้เลย
ใช่ครับรับตั้งแต่เด็กอายุแปดขวบ ขึ้นไปครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาคุยกัน
พยายามมองน้องบ่อยๆนิดนึงนะครับส่งสายตาช่วยเขาได้ให้กำลังใจเขาได้นะครับเวลาเขาขี่สร้างความมั่นใจให้กับน้องๆเขาได้
มาแล้วนะฮะน้องของเรานะครับอีกคนนึงนะฮะแทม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 อะไรอ่ะ
แทม เอาขี้มาให้ดม
โอ้โหตาย เล่นเวทีซะด้วยอ่ะยินดีต้อนรับกลับมานะฮะเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเนี่ยก็คือต้องเข้าไปข้างใน
ครับผม ครับ การขี่ม้านี่มันมันช่วยยังไงครับ
ตามหลักการนะครับม้าเดิน ยี่สิบ นาทีเหมือนกับเด็กเขาเดินด้วยขาของเขาเองประมาณ สองพันเก้าร้อย
โอ
ซึ่งทำให้เขาเกิดความแข็งแรงไออุ่นจากตัวม้าไปช่วยในการคลายเส้นเอ็นต่างๆการทำงานต่างๆมันจะช่วยพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วเมื่อม้าเดินแล้วหลังจากนั้นเราก็เสริมกิจกรรมที่เป็นจุดด้อยของน้องๆก็จะทำให้เขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นโดยเป็นโครงการฟรีทั้งในส่วนของกำลังพลในกองทัพบกในข้าราชการในส่วนต่างๆหรือแม้แต่บุคคลพลเรือนบุคคลภายนอกที่มีน้องๆที่มีความต้องการพิเศษสามารถติดต่อมาได้สำหรับผมนะครับมันมีอยู่สามอย่างที่ตอบตอบใจตัวเองเลยครับมีอยู่สามอย่างคือหนึ่งเห็นรอยยิ้มของเด็กที่เขาได้มาขี่ม้าสองเห็นพัฒนาการของเขาที่ดีขึ้น
้ ครับ อืม ครับ อืม
สามเห็นรอยยิ้มของพ่อแม่ที่เห็นลูกเขาดีขึ้นอันนี้ทำให้เรามีกำลังใจที่อยากที่จะช่วยเหลือพวกเขาต่อๆไปครับ
ครับ ครับผม ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้เลยนะครับผม
ครับ
คือน้องเนี่ยเป็นบุคคลภายนอกที่เข้ามาช่วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วที่มาช่วยเนี่ยช่วยในเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็มาช่วยเหมือนทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆหนูรู้สึกว่ามันก็สนุกดีนะคะ
อ่า
ก็เหมือนเป็นวิธีหนึ่งที่ก็ว่างๆก็มาช่วยอย่างนี้ค่ะ ก็ happy ดีด้วย
ครับ
รู้สึกเหมือนภูมิใจด้วยแล้วกันค่ะว่าแบบเราเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้น้องได้พัฒนาขึ้น
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ไว้สำหรับดูแลนะครับแล้วก็รักษาม้านะเพราะว่าเรามีคุณหมอนะครับขออนุญาตแนะนำตัวให้ผู้ชมทางบ้านรู้จักหน่อยได้ไหมครับ
ผมร้อยเอกพงศกรเพชรแก้วครับเป็นนายทหารสัตวแพทย์ประจำกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์ครับ
ตรงนี้ทำอะไรบ้างครับ
อ๋อตรงนี้เป็นหมวดสัตวรักษ์ครับก็มีหน้าที่รักษาพยาบาลเบื้องต้นครับสำหรับม้าครับเป็นการดูแลทั่วไปครับเวลาม้ามีแบบอุบัติเหตุเป็นแผลหรือมีอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นเราก็จะรักษาที่นี่ครับ
อืม
ธรรมนูญการเงินการแพทย์แผนที่ดุริยางค์การสัตว์
ใช่ครับเป็นเหล่าการสัตว์ครับ
อ่า
นี่วันนี้มามามาหนึ่งได้ถึงสองนะครับเป็นอีกหนึ่งหน้าที่นะครับที่คอยดูแลน้องม้าของพวกเรานะครับทั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าม้า
ครับ ครับ
แฟงเมื่อกี้เราไปดูอาชาบำบัดกันมาแล้ว
ใช่ครับผม
อ่าม้าเนี่ยบำบัดคนไปแล้ว
อ่า
มาดูกันดีกว่าว่าแล้วเราบำบัดม้ากันยังไง
ใช่ครับผมเพราะว่าเราอยู่ที่นี่นะครับผมศูนย์บริการสุขภาพและเวชศาสตร์ฟื้นฟูม้านะครับ
ใช่เราไปดูกันข้างในดีกว่า
ไปเลยครับ
หนึ่งสองสามเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหการเปลี่ยน transition แบบนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเออตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในนะครับของศูนย์บริการสุขภาพและเวชศาสตร์การฟื้นฟูมาแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเราเรียนเชิญคุณหมอเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอด้านนี้เลยครับ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตครับแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมชื่อร้อยเอกวรภพวิทยากุลนะครับเป็นหมอประจำศูนย์บริการสุขภาพและเวชศาสตร์ฟื้นฟูม้านะครับ
ในการดูแลม้านะครับที่เนี่ยเราดูแลยังไงบ้างครับ
จริงๆ ตอนนี้ก็คือเราจะเน้นการให้บริการกับม้าของหน่วยงานที่เป็นภาครัฐนะครับหรือก็คือหน่วยงานกองทัพบกเป็นหลักนะครับม้าที่มีปัญหาสุขภาพก็จะส่งเข้ามารับการรักษาดูแลสุขภาพที่ศูนย์บริการได้ครับ
เดี๋ยวเราไปเดินชมรอบๆกันหน่อยได้ไหมครับคุณหมอได้พานำทัวร์ที่นี่สักนิดนึงแล้วกันฮะ
ได้ครับ ได้ครับยินดีครับ
คุณหมออยากแวบไปกับเราแบบแวบไปไหมฮะ
แวบยังไงครับ
แบบว่า ดูดไปโดนดูดไป
โดนเหมือนโดนดูดไปด้านข้างครับ
ได้เลยครับได้
ดูดไปนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับหนึ่งสองสามโอ้ ผู้หมวดครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อ๋อตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าโรงม้านะครับ จะมาดูในส่วนของขั้นตอนของการปฏิบัติบำรุงดูแลม้านะครับ หรือเรียกการเอ่ออาบน้ำม้านะครับ
ครับ
โดยที่เราก็จะมีเครื่องมืออยู่ด้านหน้านะครับ ก็เป็นเครื่องมือสำหรับการดูแลม้าทำความสะอาดร่างกายนะครับ การดูแลเนื้อตัวของเขานะครับ ไม่ให้เขาแบบว่าเอ่อเจ็บป่วยจากโรคผิวหนังหรืออะไรจากการใช้งานด้วยนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูเรื่องของการอาบน้ำกันเลยครับ
ได้ครับ
โอเคครับไปครับ
การปฏิบัติบำรุงดูแลม้าเนี่ยเราจะทำการดูแลทั้งในส่วนของก่อนใช้งานนะครับ แล้วก็หลังใช้งาน
ครับ
นี่ก็จะเป็นซองอาบน้ำม้านะครับ
ครับ
เข้ามาก็ทำการผูกม้าไว้ แล้วก็จะมีน้องทหารเนี่ย
อืม
คอยอาบน้ำครับ ก็จะอาบน้ำเหมือนคนเลยครับ ก็จะมีการลงแชมพูอ่ะเดี๋ยวน้องต้าห์อู๋กับน้องแฟรงค์ลองลองช่วยน้องทหารอาบน้ำได้เลยครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
เอา
พี่แกล้งว่ะอ้า
อุปกรณ์
มันขบผม
<laughs> อันนี้คือตัวที่ผมขี่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ตัวนี้เลยตัวนี้แหละ
เฮ้ย
ไงเสียวดิก็ดีก็ดีน้อง
พี่อู๋ไปไปอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวผมขัดให้มาพี่อู๋ไป
อ่ะได้
entertain เลย
แต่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 
เอ้ยลองร้องเพลงให้น้องฟังดิให้เนี่ย
ม้าเนี่ย
ครับ
พี่มีเพลงสำหรับม้าอยู่แล้ว
อ่ายังไง
อยากให้เธอลองรักรักแรกที่เรา ได้พบ ตอนนี้ชื่อราเชน
ชื่อโคตรเท่เลยอะ
ราเชน ผมว่าใช่ อุ้ยม้าตัวนี้มันหน่วยก้านดีเว้ย
<laughs> โอ้ไม่ใช่ม้า
อ๋อม้าตัวนี้ขนสั้นนะ
ขนมันอยู่ข้างในครับ
อ๋อไอ้ม้าตัวนี้ขยันเหมือนกันนะเนี่ย
ขยันครับขยันผมผมต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับเพราะว่ามา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเออเก่งว่ะเก่งดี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 
มาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเราต้องแบบทำให้สุดพี่อู๋ครับ
ดีเออ สุดยอด
เพราะว่าเดี๋ยวเรามาไม่ถึงไงพี่
จริงจริงตรงนั้นหน่อยตรงนั้นหน่อยเออมันเออมันโล่งมันโล่งเออนั่นแหละนั่นแหละเออมันมันมีความอยากเล่นนะ
ตรงไหนตรงนี้เหรอ โอ้โอ้
ข้างบนข้างบนข้างบน
อ่า
มันชอบไหมครับเวลาอาบน้ำอ่ะ
ชอบใช่ไหมมันเย็นดีครับ พี่อู๋ทำอะไรอ่ะ
ล้างจู่หมา นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมล่ะ เออมันขบแรงด้วย เสร็จจากตรงอาบน้ำนี้ต้องไปทำอะไรต่อฮะ
ก็จะเป็นการดูแลแบบแห้งนะครับก็จะเป็นการกลั่นเนื้อตัวม้าน้ำที่อยู่ตามขนของม้าออกครับป้องกันการเป็นสังกะตังนะครับ
อืมครับ
ครับ
ของตัวขนม้านะครับหลังจากนั้นเราถึงจะนำน้องม้าเนี่ยเข้าคอกแล้วก็ให้เขาพักผ่อนได้ต่อไปครับผม
อ่าก็เป็นวิธีการดูแลม้าทั้งหมดวันนี้ต้อง
ครับ
ขอบคุณผู้หมวดด้วยนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ที่มาให้ความรู้ของพวกเรานะฮะแล้วก็เชื่อว่าผู้ชมทางบ้านคงได้อะไรไปหลายๆอย่างก็อย่างที่บอกไปนะครับใครนะฮะบุคคลภายนอกที่อยากเข้ามาขี่ม้าในชมรมม้านะครับผมหรือว่ามาทำกิจกรรมดีๆนะฮะอย่างอาชาบำบัดนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่กองพันทหารม้าที่
ครับ
ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์นะครับอยู่ตรง บี ที เอส สนามเป้าเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับวันนี้ขอบคุณอีกรอบครับ
ครับผมขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สนุกไหม
สนุกพี่อู๋
ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วนะครับในกองทัพนะครับผมยังมีอะไรให้เราไปไฟเราอีกเยอะนะครับ
ครับ
ถ้าอยากรู้นะครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งในช่องของเรานะครับ Star T ไว้ตรงนี้เลยนะฮะ
นะครับผม
ฝากด้วยนะครับผมชาวช่องทาง TikTok นะครับก็จะเจอการเคลื่อนไหวนะครับผมของพวกเรานะฮะก็อยู่ในนั้นนะครับก็ไปกด
ครับ
follow ไว้
อ่ากด follow ไว้เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ดีๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับฝากด้วยครับ
น้องน้องมีปืนขายไหม
มีพี่เอาแบบดีหรือแบบธรรมดา
เอาแบบดี
เอาบอกสั้นหรือบอกยาว
เอาบอกบอกมาหน่อยที่ทำเป็นรักอยากคนรู้
เฮ้ย ไม่ใช่พี่ เอาเสียงดังหรือเสียงเบา
เอาเสียง ปืนยิงขึ้นฟ้าเปี้ยง <laughs> อันนี้คือไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์รอดเลยนะฮะเนี่ย
จะมีขนาด
อ่าโดนเข้าไป
เป็นปตสำหรับยิงเครื่องบินอย่างเดียวครับ
ครับ
ยิงเครื่องบินใช่ไหมครับ
แต่สามารถยิงทางภาคพื้นดินก็ได้ครับ
อืม ครับ
ยิงไกลสุด สี่พันห้าร้อย ยิงหวังผลทางอากาศ
อ่า
หนึ่งพันสองร้อยยิงหวังผลทางภาคพื้นดิน
ครับ
สองพัน เมตรเลยครับ
ครับ
ครับ
แล้วถ้าเราเจอนางฟ้าเราสอยเขาลงมาได้ไหม
เอ้ย พี่ก็ว่าไป
อะไรวะ กันขำเลย
พลกระสุนประจำอ้ำแดง
ไปจำตำแหน่ง
ประจำตำแหน่งก็เดี๋ยวเราไปขึ้นรถวอลแคนอัตราจรกันนะครับ
ครับ
ไปดูครับว่าข้างในจะเป็นไง Let's go เออ เห็นไหมครับทดสอบความปลอดภัยถ้าไม่ใส่หมวกนี่หัวแตกกันแล้วนะฮะ
เอ อ
โรชแดดโรชแดดก็ปีดาก็ปีดาใช่ป่ะเพื่ออิสระเพื่อ
โอ้โหเราพร้อมจะยิงแล้ว
สำหรับอาวุธนำวิถีระดับต่ำ Starstreak นะเป็นอาวุธนำวิถีระดับต่ำที่เร็วที่สุดในโลก
ครับ
ครับยิงไปหนึ่งนัดเนี่ยเหมือนเรายิงรถเบนซ์รถ
อืม
บี เอ็ม ออกไป
อ่า
มูลค่ามันก็คือ เจ็ดแปด ล้าน
พบศัตรูสิบนาฬิกา
สิบนาฬิกาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสาม
ยิง